โอ้ คุณเสีย first หรือ second นะ เอา second เสียได้ไหมโอ้ first ก็ first นะเสีย first นะลุงครับ ครับ พอดีผมได้ยินเสียงในหูของคุณเองใช่ไหมครับ มันดังทื่อๆมันดังวีวีมันดังวิววิว มันเป็นมาแล้วตั้ง4 วันแล้วจ้า แก้ยังไงเสียงจะหายไหว น้ำยอกน้ำบ่งแล้วครับ <laughs> โอเคนะใส่ small talk ฟังครับท่าน นะครับเอาล่ะน้ำยอกน้ำบ่งนะ มีข้อแม้นะใส่ small talk นะครับ แล้วฟังไปด้วยแล้วมือเนี่ยนวด ตามหัวตามอะไรหมดเลยฮะนั่นนะนวดหมดทางหัวทางคางทางหน้าโอเคนะครับแล้วจะรู้ว่าเสียงที่ว่านี้มันจะหายไปหายเดี๋ยวนี้ พิมพ์มาบอกเดี๋ยวนี้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะให้มันชัดเจนทันใดนะครับ เป็นจังได คุณเสีย first นี่ ลุงใช้คำว่าหนามยอกหนามบ่งนะจ๊ะนะจ๊ะ ได้ความเป็นประการใด พิมพ์มาบอกหน่อยนะเชียนะจ๊ะก็จะรู้เฮ้ย พลังงานบริสุทธิ์มันสามารถที่ทำได้จริงๆเลย ได้ไม่ได้คำตอบสุดท้ายอยู่ที่คุณเสีย first เองครับท่านจบข่าวครับ